โอเคนะครับผมนะก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะวันนี้ก็กลับกันมาในเกมของ Dragonball Z นี่มีเงา มีเงาระเบิดระเบิดเท่ยังวะ art มันเท่มากเลยอะนะฮะก็กลับมาสู่เกมของ Dragonball Z Dokkanbattle เหมือนเดิมเช่นเคยนะฮะนะครับผมนะก็วันนี้จะมาทำการโชว์ตัวละครของ Lr ตัวใหม่ของเกม นั่นก็คือโกฮังภาคโบแจ็คนั่นเองนะครับแล้วแม่งเป็นตัวละครที่เท่มากๆนะฮะเท่แบบคือผมชอบมากอะซึ่งก็ในส่วนของการเปิดกาชามันนี่คือผมเปิดไปแล้วนะครับใครที่อยากดูก็ไปดูในช่องของพี่ออฟได้นะครับช่องของ Official Space นะในไลฟ์สดนะครับก็น่าจะได้เห็นกันแล้วแหละมั้งเออนั่นก็เปิดไปแล้วซึ่งก็ไม่ได้นะครับก็เลยมีจุดจบที่มาอยู่ที่นี่นะครับก็คือมายืมเพื่อนเล่นเหมือนเดิมตามสไตล์ช่องช่องเราช่องเดิมช่องเดียวนะฮะ <laughs> ยืมเพื่อนเล่นนะครับยืมแม่งหมดตั้งแต่บูเทงบีโต้โกคูเบบยืมแม่งหมดทุกอย่างไม่ต้องเปิดไม่ต้องทำเหี้ยแล้วยืมเพื่อนเล่นนะครับคนอื่นรีวิวแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รีวิวแบบ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กูยืมเพื่อนเล่นเจ๋งจริงนะครับนะก็ passive ของโกฮังพวกอะไรเงี้ยพวก skill ของโกฮังเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังนะครับผมพูดไปแล้วในคลิปที่แล้วนะครับในคลิปก่อนหน้านี้ก็พูดไปแล้วนะครับใครที่ยังอยากดูก็ไปดูกันได้ยังไม่ได้ดูก็ไปดูกันได้นะครับแต่ว่าในคลิปนี้จะมาพยายามพูดให้แบบกระชับขึ้นแล้วกันระหว่างเล่นไปด้วยนะครับผมนะงั้นก็มาลุยได้นะซึ่งการยืมเพื่อนเล่นนี่คือจะเป็นการที่แบบว่าจะเป็น buff เอ ดี เค Defense ที่ไม่ได้ buff เยอะมากไงมันเป็นการยืมเพื่อนเล่นนะถ้าเราได้มาเองแล้วมาเล่นเองมันจะได้ได้ boost เอ ดี เค Defense เยอะกว่านี้หน่อยนะครับเพราะว่าโกฮังมันนำให้กับแคท Movie Hero อ่ะนำได้แบบ หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ เองมั้งนำได้แบบไม่ได้เยอะมากนะถ้าจากนาทีแบบนำแบบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหัวท้ายนี่คือจะดีกว่านี้หน่อยนึงนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรช่างมันนะฮะมารอบนี้ก็ไม่โผล่มาฮะแล้วก็ในส่วนของคลิปตัวละครอื่นๆนะครับอย่างเช่น อี ซี เอ สองสาวนะครับเคลคาลิฟลานี่ก็เดี๋ยวรอไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมค่อยเดี๋ยวผมค่อยทยอยทำไปทีละคลิปนะอันนี้นะครับคลิปของตัวฟรีสามตัวที่ได้ อี ซี เอ ไปในเมื่อเมื่อวานนี้อะไรเงี้ยก็เดี๋ยวค่อยทำทีหลังนะครับระหว่างนี้ก็ทำคลิปของโกฮังก่อนแล้วกันนะฮะเพราะเขามาแรงมากๆอันนี้ห้าล้านห้านี่ก็มาแรงเหมือนกัน support สองตัวไม่แปลกดากอนฟิตอืมไม่ critical ว่ะนะฮะก็ไม่รู้ว่าคลิปนี้นี่คือมันจะเสียงปกติหรือเปล่าเนี่ยเสียงจะดูแปลกๆหรือเปล่าผมไม่รู้ว่าคลิปนี้เสียงมันดูแปลกๆหรือเปล่านะเพราะว่าผมนอนอัดอยู่ไงนอนที่นอนตัวเองแล้วก็อัดคลิปไปด้วยนี่ครับเป็นโคตรเจ๋งเลยสบายมากนะโอเคมาโกฮังโผล่มาแล้วแต่ว่าโผล่มาพร้อมกับใครก็ไม่รู้เนี่ยลิงก์ไม่ดีเลยเนี่ยลิงก์อยู่แค่สองสามลิงก์เอง <laughs> นะก็โกฮังนะครับยิ่งเก็บลูกแก้วเยอะยิ่งยิ่งเก่งนะครับนะแล้วก็ได้ไม้ตายใหญ่ค่อนข้างจะง่ายด้วยนะฮะมันจะอารมณ์คล้ายๆกับโกคูเหงือก Lr พอกันเลยมันมีอารมณ์แบบมีความคล้ายคลึงกันมากๆนะครับทั้งตีแรงทั้งเอ่อทั้งได้ทั้งได้ไม้ตายใหญ่ง่ายนะครับนะแต่ว่าโกฮังมันจะไปมีเบิ้ลมีหลายๆอย่างมากกว่าหรือเปล่าอืม แต่โดยรวมคือมันตีแรงพอๆกันนะครับโกฮังกับโกคูเหงือกนี่คือตีแรง ใกล้เคียงกันมากแต่ว่าถ้าอิงตามหลักๆของ passive โกฮังเนี่ยมันจะตีแรงกว่าโกคูนะ ถ้าแบบว่าเน้นเล่นแบบตามประสิทธิภาพของมันเองเนี่ยแบบเต็มที่ของมันนะโกฮังจะตีแรงกว่าหลายเท่ามาก นะครับ ซึ่งเมื่อกี้โกฮังไว้เบิ้ลด้วยแม่งเอ้ยน่าจะเบิ้ลเนาะ มันมีโอกาสเบิ้ลแบบไม่ได้มาแชนอยู่นะครับแต่ว่า มันติดยากไงไม่ได้มาแชนไม่ใช่ว่าติดบ่อยๆนะมันแบบติดบ้างไม่ติดบ้างธรรมดานะแบบนี้ไม่ได้มาแชน มันไม่ใช่ high chance หรืออะไรเป็นแค่ไม่ได้มาแชนเนาะก็แบบว่า ติดยากหน่อย แต่ว่ามันไม่มีเงื่อนไขในการติดนะก็คือติดก็คือติดไปเลยนะครับนะ มันจะไม่เหมือนของ Lr gohan สีฟ้าที่แบบว่า ต้องมีเงื่อนไขในการเจอศัตรูสองตัวก่อน ถึงจะสามารถตีเบิ้ลได้นะครับแต่ว่าโกฮังฟ้าคือมันจะตีเบิ้ลชัวร์ไงแต่ว่าโกฮังเขียวมันจะเบิ้ลได้ทุกเมื่อนะครับไม่ว่าจะเจอตัวละครหนึ่งตัวหรือสองตัวหรือกี่ตัวก็แล้วแต่ นะครับ มา มา turn นี้นะครับมีคู่ลิงสักทีนะลิงกับโกฮังฟ้าตัวนี้นี่คือถือว่าดีมากนะครับ คือลิงทำงานเกือบเต็มเลยอะคือขาดแค่ลิงเดียวคือลิง Lr แค่นั้นเองนะเพราะว่าโกฮังตัวซูเปอร์ไซย่าร่างร่างหนึ่งนี่คือ มีลิงที่ทำงานกับโกฮังซูเปอร์ไซย่าสองตัวนี้ได้ดีมากๆนะครับ มา turn นี้ defense ตั้งต้นมา เก้าหมื่นสี่พัน นะครับก็ยิ่งเก็บลูกแก้วเยอะยิ่งได้ defense เพิ่มเยอะนะ แต่ว่า defense มันจะไม่ได้เยอะมากมายนะครับ มันจะหนักไปทางสาย damage มากกว่าตัวนี้ ไปเก็บไปเลย นี่เต็มพิกัดนะฮะแรงแน่ๆบอกเลยว่าแรงแน่ๆมา น่าจะประมาณสัก ผมขอดูเพื่อนก่อนแล้วกันว่าเพื่อนเราอัพลิงก์หรือเปล่านะเพื่อนนี่อัพลิงก์ไหมลิงก์ไว้เท่าไหร่อะ ลิงก์เวล โอเคนะลิงก์ลิงก์เวลสี่เวลห้าก็โอเคใช้ได้ นะครับ น่าจะประมาณสักสี่ล้านว่ะผมว่านะ ผมว่าถึงสี่ล้าน แรงมันมันตีแรงมากๆนะฮะ เท่าไหร่เอ่ย สี่ล้านเก้าเกือบห้าล้าน my god อันนี้คือน่าเป็นผลของการอัพลิงก์มาด้วยแหละมันเลยตีแรงขึ้นมาหน่อยนะ critical ไปเลยโอ้โห คือทีเดียวนี่คือบอสแม่งคือแบบต้องมีจุกกันบ้างสักหนึ่งหลอดกันบ้างหรอวะครึ่งหลอดหนึ่งหลอดกันบ้างอ่ะ คือ damage ขนาดนี้มันต้องมันต้องรุนแรงขนาดนั้นแหละนะมันต้องประมาณสักหนึ่งหลอดสองหลอดก็ว่าได้เลยอะนะอันนี้คือขนาดเป็นด่านของเจนโกคูนะด่านนี้คือศัตรูมันเกาะเยอะไง เออตีไม่ตีไม่ไว้หน้าเลยอะตีโคตรแรงเลย คลิกทีเดียวนี่คือแบบโลกระเบิดเลยทีเดียว โคตรโหด มาครับรอบนี้ครับผม Active skill ทำงานอ้าวอ้าว เอาดิ อันนี้คือ โกฮังอ่ะเอฟเฟกของโกฮังนี่คือทำงานแบบเต็มพิกัดเต็ม max นะเพราะว่า ได้ active ด้วยนะครับนะแล้วก็ได้ passive ของโกฮังสุดท้ายด้วยที่มันจะบวก เอ ที เค ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อมีโกคูในแคทมูฮีโร่อยู่ด้วยซึ่งเรามีนะครับเป็นของ โกคูสาม กับโกคูฮีโร่ตัวนี้ภาคเวเซอร์ นะครับซึ่ง โลกระเบิดแน่ๆ เพราะ support สองตัว double support เลยนะ แล้วก็คือลิงก์ก็ทำงานอยู่เกือบเต็ม มันขาดแค่ลิงก์เดียวคือลิงก์ Lr ไง เอาแล้วมึง ก่อนอื่นนะครับ กดไปก่อนเลย นะ Active Skill จัดไป Resist Energy โกฮังของเรานะครับ นี่โดยคุณพ่อช่วยเอาไว้นะ My father saved me แล้วก็เปลี่ยนร่างเป็น Super Saiyan ทู ระเบิดความโกรธนะครับ ไม่ให้อภัยเด็ดขาด มึงโดนโกฮังเล่นงานแน่ <laughs> คือฉากนี้ใน movie แม่งโคตรขลัง แม่งเท่มาก แบบว่าโกฮังแม่งแบบเอาจริงจริงๆ คือมันฆ่าเลยอะคือไม่กะเลี้ยงแล้วคือฆ่าแบบ คือโหดไปเลยนะครับ ผมชอบโกฮังไซยาสองตอนเด็กเขาว่าอย่างนี้แหละ แม่งแบบโหดมากๆ นะ แต่คือโตมาแล้วแบบ โอ้โห มึงใครวะมึง <laughs> คือขาดความขลังของตอนเด็กไปเลย ตอนเด็กแม่งแบบโคตรแข็งแกร่งนะ มีความโหดในตัวเวลาโกรธ คือเอาจริงคือเอาจริงเลยอะ คือฆ่าไม่เลี้ยงเลยครับ นะ คือจิตสังหารแม่งแบบเข้มมากอะตอนเด็กนะ โอเค นะครับ มา ลิงก์กับโกฮังฟ้าไปนะครับ แล้วลูกแก้วเราแปดลูกด้วย เอาแล้วไงแปดลูก นะ ยิ่งเก็บลูกแก้วเยอะยิ่งตีแรงนะครับ defense เท่าไหร่ตอนนี้ แสนหนึ่ง แปดลูกเป็นเท่าไหร่ แสนสี่ป่ะ แสนห้าเลยนะครับ โอเค ถือว่าขึ้นมาสูงหน่อยนึง นะ defense มันจะไม่ได้ defense จะไม่ได้หวือหวามากนะ อืม แต่ก็พอโอเคนะครับ ในด่านธรรมดานะ ใช้ได้อยู่แหละ มา โอเค ผมว่าแม่งแรงสิบล้านถึงไหม ก็ว่าถึง เพราะ support สองตัวไง แล้วคือมันทำงาน skill passive active skill บวกไปหลายขั้นตอนมาก มันต้องสิบล้านนั่นแหละจริง เชื่อไหม มา สิบล้านอ่ะ จริง สิบล้านเถอะ สิบล้าน มาครับมา เท่าไหร่มาดูกันนะ คุณพ่อมึงโดนต่อยแน่ สิบสามล้าน นี่เล่าคุณพ่อเป็นโดนัทไปเลย แล้วก็พลังขึ้นเตา กับการตี critical ชัวร์ๆนี่ไง critical สิบล้าน มึงตายไปดิ โอ้บอสตัวไหนมันจะกันได้วะเนี่ยเฮียถึงเป็น phase ยู ไอ ม่วงก็มีจุกกันบ้างเหรอวะสามสามหลอดสี่หลอดกันบ้างอะไรเงี้ยมึงโคตรเวอร์เลยว่ะสิบล้านนี่คือมันกี่หลอดวะผมผมไม่รู้ว่าเล่นใน phase ยู ไอ จะขนาดไหนไงดูดิ critical สิบล้านเนี่ยอันนี้สองทางนะครับนะ ลิงก์ทำงานเกือบเต็มนะ ขาดแค่ลิงก์ Lr ลิงก์เดียวนะครับนะ แล้วคือเอฟเฟกต์ทำให้ตายนี่คือมันสามารถเพิ่ม defense ตัวเองให้ด้วยนะครับทำให้ตัวเองถึกขึ้นไปอีก แล้วก็ลด defense ศัตรูแบบมหามหาศาลแบบ massive lower defense ไปอีก คือลดเกราะแบบเกราะแตกไปเลยอะแล้วตีแรงขนาดเนี้ยสิบล้าน damage อะนะก็ไม่แปลกอะนะ คือ damage ขนาดนี้มันทำได้แบบแค่ครั้งเดียวไงเออต่อหนึ่งเกมนะ มันทำงานได้ครั้งเดียวต่อหนึ่งเกมนะครับ นั่นแหละ นะ ซึ่งตรง passive ของโกฮังเนี่ยมันจะใช้ยากหน่อยนึงนะ มันจะใช้ต่อมันจะใช้กับ combo กับ Active Skill ค่อนข้างจะยากนะครับ เพราะว่า passive ของโกฮังเนี่ย มันจะคล้ายๆกับของโกคูบูเคลเคนแดง นะ ถ้าใครเคยเล่น Active Skill ของโกคูแดงดีเนี่ยโกคูเคลเคนแดงเนี่ย มันจะรู้ว่ามันเล่นยากยังไงนะครับ เพราะว่ามันจะนับแค่ ภาย turn มันเลย นะ สมมุติว่าแบบ สมมติเมื่อกี้คือผมมีเลือดประมาณสัก ห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วกัน เออ คือยังไม่ได้เสีย passive skill นะครับ แต่ว่าในในระยะเวลาที่เราทำการโจมตีกับศัตรูเนี่ย แล้วคือศัตรูมันตีดักหน้าใส่เรามาเนี่ย แล้วคือเราเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ก็ จะทำให้โกฮังเนี่ยติด passive ของโกฮังทันทีเลยนะครับ ก็จะเสีย passive ไปทันทีเลยอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ คือมันนับภายใน turn มันเองเลย มันไม่ได้เป็นการนับ passive skill หลักการเดียวกับของพวก Golden Freezer เนี่ย มันจะมันจะคนละอย่างกัน นะครับ นะ ซึ่งมันค่อนข้างจะกะใช้ค่อนข้างจะยากนะ แต่ว่า ถ้าได้ใช้นี่คือระเบิดโลกแตกอย่างเมื่อกี้ คือระเบิดพลังจริงนะ คือระเบิดพลังจริงๆอ่ะสิบสามล้านอ่ะ ระเบิดพลังจริงจังอ่ะ นะคือมันแรงมากๆนะฮะ แต่ว่า damage หลักๆของมันประมาณสักหลักสามล้านอ่ะสามล้านสี่ล้านปกตินะ ประมาณสักสามล้านบวกถึงห้าล้านนะครับ ที่มันทำได้ปกติทุก turn นะ ประมาณแบบ normal attack อ่ะ ทุก turn ทุก turn ก็ประมาณนั้นแหละประมาณหลักสามล้านสี่ล้านนะครับ ก็ยังถือว่าแรงอยู่ดีนะแรงมากๆอยู่ดี นะครับ นะ โอเค มารอบนี้ก็ สามลูกนะครับ เก็บเข้าไป อือฮึ โกหังน่าจะฆ่าโกคูสามได้นะ รู้สึก เพราะว่าชนะทางธาตุด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าติดเบิ้ลก็จะดีมากๆนะ มา ดูกันว่าโกฮังเราจะติดเบิ้ลหรือเปล่านะ โกฮังเพื่อจะติดเบิ้ลหรือเปล่า เบิ้ลแบบไม่ได้มาแชร์นะครับ มาดูกัน จะติดเบิ้ลหรือไม่ สี่ล้านห้านะครับ damage แม่งหนักแน่นจริง แรงมากๆอ่ะ ไปเลย ตาย critical ทีเดียวตาย มองเท่ง คือคิยังไงก็แรงอ่ะนะ มันเลยมันเลยเหมาะกับการอัพคินำกันตอนนี้นะ คินำคือเด่นสุดแล้วนะครับตัวนี้ เบิ้ลคือมีเบิ้ลให้แล้วไง มันเบิ้ลแบบไม่ได้ไม่ใช่ให้อยู่แล้ว ไม่ต้องอัพเบิ้ลนำก็ได้นะ เบิ้ลค่อยอัพรองให้หลังนะครับ มาครับ turn นี้ก็ เจอกับของร่างโกคูก็อตนะ ลูกแก้วแปดลูก จัดเข้าไป ดูข้างโหมดซะด้วย ผมว่า โกคูก็อตไม่น่ารอดถ้ามัน critical อ่ะ นะ เพราะว่าโดคโหมดได้ไง ดกโหมดด้วย ตายแน่ๆ นะ ตายแน่นอน ตายแน่นอน มาครับผมมา ลุย ก็สังเกตได้ว่านะโกฮังเนี่ยเขาปรับโมเดลมาใหม่เห็นไหม โมเดลมันดูเท่มากเลย เนี่ยเห็นไหม ถ้าเป็นร่างเก่าของร่างตัวฟรีเอสไอ้ร่างร่าง ยู อาร์ มันจะไม่ใช่อย่างนี้ไง นะ อันนี้คือเขาปรับแสงเงาโมเดลใหม่นะแม่งดูเท่มาก มาโกฮังไปลุยเลย นี่เราต่อยท้องพ่อตัวเอง คิคิคิ ไม่คินี่ขนาดไม่คิอันเนี้ยไม่เบิ้ลด้วยว่ะเสียดายจัดจัดเลย โอ้โหไม่คิไม่เบิ้ลเลยไม่เงย ตายปะเนี่ย ทางฟ้าโดนไม่ตายส่วนปะเนี่ยตายนะถ้าทางฟ้าโดนไม่ตายตายนะเนี่ย ขอร้องล่ะอย่าเมโรหยุดหยุดเดี๋ยวนี้โอเครอดตาย ดีนะเนี่ยมันโอ้โห ยังดีนะโกคูก๊อตมันยังให้อภัยลูกตัวเองได้เนี่ย แม่งก็เกือบตายนะเมื่อกี้เจ็ดหมื่นสี่ damage ธรรมดาให้ตายเถอะ โคตรเชียด แต่เมื่อกี้คือถ้าโกฮังมันติดเบิ้ลสักหน่อยนี่คือน่าจะมีโอกาสฆ่าได้นะ ถ้าตีไปประมาณสักหลักห้าล้านติดเบิ้ลก็ประมาณสักหลัก สามล้านสองล้านได้นะยังแรงอยู่ดีนะเว้ยเออดีมากๆอ่ะ คือถึงคุณจะได้มาแค่ตัวเดียวแบบ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังเก่งอยู่นะมีเบิ้ลมีคิมีอะไรให้หมดเลยดีมากๆนะครับ โคตรจะเก่ง มาครับรอบนี้โอ้โห rotation ที่คุ้นเคยนี่หว่า support สองตัว คุณมี support สองตัว double support มาดิ ปรับแอนิเมชันเลื่อนๆก่อนแล้วกันนะมารอบนี้คือ ระเบิดพลังแน่นอนนะครับนะ สิบเอ็ดลูกแก้วสิบเอ็ดลูกแก้ว โกคูบูมึงไม่รอดหรอกจริงถ้าติดเบิ้ลนี่คือไงก็ไม่รอดอ่ะ คือถ้าโกฮังติดเบิ้ลนะไม่รอดนะครับไม่รอดแน่ๆยังไงก็ไม่รอดเพราะว่า support สองตัว แล้วกับลูกแก้วนุกไปสิบเอ็ดลูกเมื่อกี้สิบเอ็ดลูกแม่งโคตรเยอะ มาดิวะ ตาย ตาย หกล้านห้า หกล้านห้านะอันนี้เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ยืมเพื่อนเล่นนะครับ ไอ้เหี้ย โอ้โหไม่คิว่ะเบิ้ล เบิ้ลเป็นสี่เบิ้ลสี่ล้านเบิ้ลธรรมดาสี่ล้านท่านผู้ชมคิดดูดิ ขี้ไหมเนี่ยไม่ขี้โอ้โหไม่ขี้เบิ้ลอีกไหมเบิ้ลอีกสี่ล้านสอง ดูดิ นานี่เดี๋ยวฟาก ขี้ไหม ไม่ขี้มึงขี้หน่อยก็ได้นะขี้แต่แรกก็ตายแล้วเนี่ยไอ้ ไม่ขี้ทั้งสองรอบเลยเลยวะแม่ง เฟลนะเว้ยเฮ้ยอย่างเงี้ย อุตส่าห์โชว์เบิ้ลทั้งสองรอบอ้าวชิบหายแล้วตายแน่ มึงตายแน่ <laughs> คุณพ่อตบแล้วคุณพ่อเอาจริงแล้วสั่งสอนลูกตัวเองก็คือสองแสนสี่ ชิบหายแล้วไง แต่เมื่อกี้คือว้าวจริงเบิ้ลแบบสี่ล้านอย่างเงี้ย my god ตายปะเนี่ย ตายแล้วล่ะผมว่าไม่รอดหรอกอย่างนี้ เรียบร้อย อุตส่าห์มั่นใจว่าสามารถฆ่าได้แม่งเอาจริงมันฆ่าได้นะแต่ว่าโกฮังเราไม่คีนะครับอืม รู้สึกเพื่อนก็เอาก็อัพคีนำเมื่อกี้เพื่อนก็อัพคีนำนะแต่ไม่คีเลยวะ คืออะไรวะ ตีตั้งสามรอบไม่คีสักรอบเลยแม่งแย่เนี่ย อุตส่าห์ตีแบบมีการลด defense แบบมหาศาลไปแล้วรอบแรกเนี่ยฮะ แต่เมื่อกี้คือแบบว้าวจริงนะ คือตีรอบแรกหกล้านห้ารอบสองสี่ล้าน รอบสามสี่ล้านสอง เพราะว่าแม่ตาเล็กโกฮังมันเพิ่ม เอ ที เค ได้นะครับหนึ่ง turn นั่นเอง มันเลยตีแรงกว่ารอบสองนะครับเมื่อกี้รอบสามอ่ะคือแบบโอ้โห <laughs> damage แม่ง แล้วลองคิดดูว่าถ้าผม ถ้ามันติดเบิ้ลตอนผมใช้ Active Skill อย่างเงี้ย รอบแรกสิบสามล้านรอบสองเท่าไหร่หกล้านเหรอแปดล้านอย่างเงี้ยเหรอ เบิ้ลอีกก็เป็นเก้าแปดล้านเก้าอย่างเงี้ยเหรออะไรอย่างเงี้ยเหรอโอ้โหตายห่าดิ คือโอ้โห damage แม่ง สุดยอดอะ monster มากนะครับแต่ว่าถ้าเป็นอย่างนั้นนี่คือคงจะพึ่งกระดานเกินไปอะคงจะพึ่งการติดเบิ้ลเกินไปอะไรอย่างเงี้ย นะ แต่ถ้าอีกอิงจริงๆนี่คือตามหลักการนะ หลักๆคือแม่งตีแรงมากๆนะครับนะถ้าอัพลิงก์มาเต็มลิงก์ไม่เอาสิบอย่างเงี้ยโอ้โหแรงมากเลยนะเว้ย หกล้านเจ็ดล้านนี่คือเป็น damage ที่แบบว่า ทำได้แบบง่ายๆเลยอะจริง โคตรโกง <laughs> โหดมาก นะสิบสามล้านแบบ no item อะดูดิ บ้าบอ นั่นแหละนะครับนะงั้นก็โอเคคลิปนี้ก็คงจบประมาณนี้แล้วกันนะเราอวยมาเต็มที่แล้วสำหรับโกฮังนี่ฮะ นะก็โอเค แม่งสุดยอดจริงๆอ่ะคือก็ยังอยากได้อ่ะแต่แม่งไม่ได้สักทีฮะเอ้ย แยกมากนะครับนะ ก็โอเคนะคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับตัวละครของโกฮัง Lr ตัวใหม่ก็ลองคอมเมนต์พูดคุยมาได้นะครับเหมือนเดิม นะเช่นเคย นะครับนะนี่อวดอวดสกอร์เชบัตเทิลนะครับเก้าสิบห้าล้านเห็นไหม ทำหนึ่งมาเสร็จเรียบร้อยนะครับเพราะเพื่อนแบกกันเอง <laughs> นะมีวันนี้ได้เพราะเพื่อนเราเองนะครับเก้าสิบห้าล้าน นะครับผมนะ เนี่ยก็ใช้เป็นตัวละครพวกนี้นะ อย่างที่บอกไปตอนคลิปของเชบัตเทิลนะครับไปดูกันได้นะครับนะนี่ นะ หลักๆก็คือจริงๆอะหลักๆคือต้องหาตัวดีที่เป็นทีมที่มีจิเลนกับท็อปโปผสมมาบ้าง อย่างเงี้ยจะดีมากๆนะครับโคตรดีเลยอย่างเงี้ยถือว่าดีมากๆนะอืม ประมาณนี้ นะเออ จะมาให้ดูทำไมเนี่ยก็ดูในคลิปเชบัตเทิลดิวะเออกูบ้าบอมากนะครับ นะงั้นก็โอเคถ้าใครมีอะไรอยากถามก็ถามมาได้จะตอบให้นะครับผมนะก็โอเคคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับไปจริงแล้ว ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย วู้